ออกไปเลย
หลวด60ใครเล่นด้วยอ่ะ
เอาตอนเรา60นั่นแหละ
มาตีกี่คู่วันเนี้ยตีเราคู่เดียวเหรอ
มีคู่นึงครับไม่มีคู่หนึ่งด้วยคู่เล็กเบบี้ดากอนกับ
โอ้ยสวยสวยจะได้อุ้มง่ายๆหน่อย
ไอ้เนี่ยกรณี
เช็คตัวบั๊กกันด้วยนะใครเข้ามา
อันนี้กรณีไฟ
เออต่อยกูหน่อยดิ
โล่งอ่ะถ้าไม่รู้ศพจะออกไปทางไหน
ต่อยหน่อยครับต่อยหน่อยน้องต่อยพี่หน่อย
ตัวตาม
หน้าอย่างป้าเลย
เอ้าบอส
เดี๋ยวกูจะบอก
ต่อยต่อยต่อย
ตรงเนี้ยมึงเห็นขวามือเราปะ
ไปบังไปบังตัวไหลตัวลำตัวไหลตัวลำตัวตึง
อยู่เห็นปะ
ตัวไหลตัวลำตัวตึง
ใช่ใช่
ไหนบอกจะไปหน้าสภาผม
มันไม่ทันแล้วเองมาช้านี่ไม่จะใส่กันแล้ว
ไอ้ที่มึง
เย้
สิ่งปลูกสร้างขวามือด้านหน้าป้ามันมี
กดโซ่แป๊บ
ได้นะเว้ย
อะไรนะตรงนี้ว่าไงนะว่าไงนะ
อ๋อครับประชาชนตอนไหน
ใครไม่ใช่ปืนขึ้นมาแพ็ครอเพื่อน
ไอแผนมาแพ็ค
กดโซ่วู้
ปืนซ้าย
ฝึกใหญ่เว้ยพวก
ไหนมึงวะเพื่อน
ขับรถที่อะไร
กดโซ่ดิ
ทีสิบ
กบดำกบดำ
ปืนใครโดนมึงเรียกกูได้แล้วเพื่อน
ปืนซ้ายกูแอบอยู่นะ
อยู่ไหนนายแผน
นี่กบข้างหลังเลย
ดูรถกูได้นะ
พี่หลง
เขียวเหรอ
คนครบแล้วสล็อต52เราครบแล้วใช่ไหมพี่
เด็ดไหมเหรอ
พี่หลงรถคันไหนอะหมายถึงว่าไม่ใช่คนที่ไม่มา
เพื่อนฟัง
ทะเบียนไหล
นายก
ทะเบียนขาว
นายกบอกเลิกไปใส่เลยนะเพื่อนตั้งใจนะ
ไทย ขาวหลังสุด
โอ้ย
หลังบ้าน
มึงโฟกัสนะมึงโฟกัสตัวเองนะ
ครบแล้วนะ
พี่เดียวให้บอสเล่นอะไรบอกบอสยัง
ออนฟุตแล้วไหนบอส
ของฟุตอ่ะ
อะไรนะออนฟุตคือ
เริ่มแล้ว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 
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็น
มึงรอหลังบ้านเรา
บอสอยู่ไหนครับบอสตอนเนี้ย
ให้กูเล่นปืนหรือเล่นไม้ออนฟุตเนี่ย
ปืนออนฟุตบอส
โอเค
บอสอยู่ไหนครับบอส
หน้าข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเลย
เข้ามาก่อนเข้ามาได้เข้ามาได้
มันจะชนแล้วมันจะชนแล้วมัน
ตันเลยแบ็คตันเลยตันเลยตันเลยมามา
ไหวเว้ยเฮียไม่มี
อย่าหนูนะไปเลย
ขึ้นมาหน่อยปืนขึ้นมาหน่อยปืนขึ้นมาหน่อยขึ้นหน่อย
ตันเลยตันเลย
ไอหมูอย่ารอดิมึงเล่นในไฟไม่ใช่หรอ
ฝั่งเราเพื่อนลงแล้วกลับมาฝั่งเราเพื่อนลงแล้วกลับมาฝั่งเรา
ฟังเดี๋ยวกูดูให้ฟังเฮ้ยเข้ามายัง
ไปเข้า EMP เข้า EMP เพื่อน
เราช่วยอยู่เราช่วยอยู่หลังบ้านเราพี่ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่
บ้านเราหลังบ้านเราไว้หลังบ้านเรา
เลยกรุ๊ปเราวนกรุ๊ปกูวนไปหลังบ้านไปกรุ๊ปเรา
เฮ้ยหลังบ้านเราหลังบ้านเราไว้พี่
เฮ้ยปืนซ้ายไว้วนมาหลังบ้านไปกรุ๊ปดูไว้
หลังบ้านคนเดียวนะ คนอื่นไปหมดเลย
กบตามมันนะกบตามมันนะ
กูขยายวงนะ
เดี๋ยว
แปลว่าขวาน่ะ
มันมีคนไปขาวนะมีคนไปขาวด้วยนะมีคนไปขาวด้วยนะ
ไปช่วยไปช่วยตื่นมาบ้านเลยพี่ชายอยู่หลังบ้านหมดแล้วอยู่
ยิงคนในไฟ
นี่
เอาศพมาหลังบ้านเลย
ยังไม่มีไอ้ไรยังไม่มีละ
เพื่อนหน่อยเพื่อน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 หน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
หลังบ้านอยู่
ชนรถหน่อยชนรถหน่อย แผนชนรถให้กูหน่อยเพื่อน แผนหลงหลังไป ชนรถหน่อยทีชน
สี่คันสี่คันเพื่อนสี่คัน
มาหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยหลังบ้าน
แผนชนรถ
สี่คันหลงหลังบ้านมัน
มาช่วยหน่อย
ไอ้เหี้ยนัวจัดไอ้สัตว์ยังไม่ได้ตั้งสติเลยไอ้เหี้ย
คุยไป
สี่คันสี่คันมากดดันได้หมดเลยสี่คัน
หลังบ้านส่งมาหลังบ้าน
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยลุกกูซู
หลังบ้านส่งมาหลังบ้าน
มันหลังบ้านมันหลังบ้านมัน
แผน
ส่งไปส่งไปส่งไป อันนี้ไป บ้าน หลังบ้านแท็กอะ
ปืนหลังบ้านตัวนึงเอปืนหลังบ้านตัวนึง
หลังบ้านมันยังโฟกัสกูอยู่
เฮ้ยฟังกู
หลังบ้าน
หลังบ้านตัวนึงเอหลังบ้านตัวนึง
กับศพ
ขวาโดนนะกูตกรถนะ
ชนรถหน่อยดิชนรถหน่อยดิชนรถหน่อยดิ
เอาศพอีกเพื่อนเอาศพอีก
เอใช้คันขาวเฮ้ยไอ้ละพาขึ้นรถไปพา
จุบเพื่อนอย่าห่วงนี่จุบเพื่อนอย่าห่วง
ขึ้นรถหน่อยหลัง ลาพาขึ้นรถหน่อยข้างหน้ามึงข้างหน้า
มาตกหลังบ้านเราเต็มเลยมาช่วยเล่นหลังบ้านหน่อย
ไป
มาคนเดียวเดียว
โดนซ้ำไอ้เหี้ยตรงนี้บ้านจังอ่ะพวกเรา
ขวาดูศพขวา
ดันไปเอาศพมา
แลมโบหลังบ้าน
เออชุบกูดิชุบกูดิ ไอเหนียวสวยบอสเหนียวสวย โอ้ยไฟโคตรนานไอสัตว์ ไฟนานจัด ไฟนานจัดเหี้ย
ขึ้นมาบอสเกิดบอสเกิด
ฮัลโหลช้างเจอ เบรกปืนหน่อยเบรกปืนหน่อย
แลมโบล่วงหลังบ้านเราคนนึงเพื่อน
หลังบ้านเรา
ไม่หลงเลยนะ
หลังบ้านเราโดนนะ
ได้พี่
เนี่ยกูเนี่ยอย่างนี้ตายอย่างนี้ตายอย่างนี้ไม่ไหว
กลับมาหลังบ้านนี้
เดี๋ยวรอรับ
มาหลังบ้านเยอะมาหลังบ้านเยอะ
อะไรผมมา
คนจะหมดแล้วนี่ว่ะ
โอ้ยสัตว์
เลยนี่ว่ะ
กลับบ้าน
ไปฝา ตื่นแล้ววะ เยี่ยหูจะแตก
กลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านโอเคกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านให้หมดกลับบ้านให้หมดไปกลางกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเรียกเพื่อนกลับบ้าน กลับบ้านเบรกหน่อยเวลาเนี่ยข้างหลังหน่อย
กลับบ้านแบบนี้กลับบ้านแบบนี้
ยิงเบรกไว้คุณยิงเบรกไว้ยิงเบรกไว้กลับบ้าน เรียกเพื่อนกลับบ้านเรียกเพื่อนกลับบ้าน
ยิมมี่
ไปกลับกลับอย่าตามอย่าตามอย่าตาม
เฮ้ยมันจะหนีมันจะหนีขวามือมันจะหนีเอาดิมันจะหนี
รถ
ยิงศพเป็นมีดยิงศพเป็นมีด
รับไปเฉินด้วยรับไปเฉินด้วยวงนั้นน่ะ
มันมีที่บ้านอยู่7ตัวมีที่บ้าน7ตัวมีที่บ้าน
ปืนอยู่หลังบ้านคันนึงสองคัน
มันเยอะปืนขวาเยอะปืนขวาเยอะ
หนีได้สัตว์
กูหลงมาแล้วกูหลงมาแล้วกูหลงมาแล้ว
ปืนหาปั๊มรถ
นี่คุณซ้ำเลย
ขวาแต่ขวา
เฮ้ยเพื่อนโดนเอาไปมึงอย่าดับไป
ไอเทลเทลข้างหน้ามา
เฮ้ยโอ้ไม่ยิงให้กูเลยวะเฮ้ยโอ้โอ้เพื่อนโอ้เพื่อนโอ้
ชักนมตายชักนมตายพี่คินพี่คินพี่คินปืนตายพี่คิน
โอ้ยเพื่อนไม่มองกูเลยสัตว์ เพื่อนไม่มองกูเลยไอ้เหี้ย
พี่โปพี่โปพี่โปชักนมไปหน่อยพี่โปจะไปไหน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 
สัตว์
ชุบเลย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 ไม่ลดลง
ถูก่อนสิโง่
ไปเอาทำไรบอลทำไรอ่ะทำไรอ่ะ
ตายไปน่ะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายน้องไม่ตาย
ไม่ตายสี่วะสัตว์ จับปืนเอามีปืนปะจับปืนหน่อยดิมีปืนปะ โอ้โหเอ้ย
มึงโง่จัดไอ้ชักไอ้เหี้ยให้คนแบกไอ้ขยะไอ้สัตว์ ตัวมีฝีมือที่ไหนไอ้เหี้ยให้แก๊งแบกไอ้ขยะเอ้ย